ลิเวอร์พูลร่วมวงแย่งตัวลูเกบา ปราการหลังไลป์ซิกเสริมแนวรับ หงส์แดงกำลังเร่งเครื่องเดินหน้าค้นหาเซ็นเตอร์แบ็กคนใหม่ หลังจากขายจาเรล ควอนซาห์ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ โดยลูเกบาในวัย ยี่สิบสอง ปีสร้างผลงานให้กับตัวเองช่วงไม่กี่ฤดูกาลที่ผ่านมากับโอลิมปิกลียงและไลป์ซิก จนติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ ตามรายงานของ Foot Mercato สื่อจากฝรั่งเศสระบุว่าปราการหลังเมืองน้ำหมอตก เป็นเป้าหมายของไบเยิร์นมิวนิก และท็อตแนมฮอตสเปอร์อีกด้วย แม้ว่าค่าฉีกสัญญาของนักเตะจะถูกกำหนดไว้ที่เกือบ เจ็ดสิบแปด ล้านปอนด์แต่ไลป์ซิกมีข้อตกลง ยังไม่เป็นทางการที่จะให้นักเตะออกจากทีมได้ด้วยค่าตัวที่ถูกกว่านี้ แต่สัญญาของเขาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเก้า ดังนั้นค่าตัวจะไม่ถูกลงอย่างแน่นอน รวมทั้งก่อนหน้านี้ เคยตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซี และเรอัลมาดริด ลูเกบ้าถนัดเท้าซ้ายและมักเล่นในตำแหน่งแนวรับ โดยสามารถแทรกเข้าไปเล่นในแนวหลัง สาม หรือ สี่ ได้ และจากผลงานอันโดดเด่นกับฝรั่งเศสรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ในศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ได้ถูกนำไปเปรียบเทียบกับยอสโก กวาดิโอน กองหลังอีกคนที่ย้ายจากไลป์ซิกไปค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันยี่สิบสาม ลิเวอร์พูลลงตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ไปแล้วทั้งฟลอเรียนเวิร์ต เจเรมี่ ฟริมปง และมิลอส เคอร์เกส ด้วยค่าตัวรวมกันอย่างน้อย หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ แต่สโมสรต้องวางแผนล่วงหน้า โดยคำนึงถึงสถานการณ์สัญญาของอิบราฮิมา โคนาเต้ ที่สัญญาจะหมดลงในอีกหนึ่งปีข้างหน้า และจนถึงตอนนี้การเจรจายังคงไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนขณะที่เรอัลมาดริดสนใจจริง และปารีสแซงต์แชร์กแมงถือเป็นอีกจุดหมายปลายทางของโคนาเต้วัย ยี่สิบหก ปีเช่นกัน นอกจากลูเกบ้าแล้วลิเวอร์พูลยังจับตามองมาร์คเกฮีกัปตันทีมคริสตัลพาเลซด้วย ซึ่งตัวนักเตะดูเหมือนจะมีความสนใจที่จะย้ายมายังแอนฟิลด์เช่นกัน อย่างไรก็ตามการซื้อขายนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่นั้นอยู่ที่คริสตัลพาเลซเรียกค่าตัวของมาร์คเกฮีที่เหลือสัญญากับทีมแค่ปีเดียว โดยหงส์แดงยื่น สามสิบ ล้านปอนด์ส่วนพาเลซต้องการราวๆ ห้าสิบ ล้านปอนด์